นี่คือมณฑปของ อ่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เป็นวิหารใหญ่ สูงน่าจะประมาณสักสิบกว่าเมตรสิบห้าเมตรน่าจะได้ มณฑปใหญ่นะครับมณฑปใหญ่มณฑปใหญ่มาก ตรงข้ามกับศาลาตรงนำชัยนะครับแล้วก็ วัด วัดศรีสุดารามนี้คือเป็นวัดพระรามหลวง ซึ่งจะต้องประกอบพระราชพิธีต่างๆอยู่บ่อยๆ ก็จึงทำให้ มีแรงศรัทธามีแรงประสาทะจากผู้คน เมื่อมาทุกทั่วสารทิศนะครับมณฑปที่มีมณฑปที่สร้างเอาไว้ใน เป็นของเก่าก็ดีหรือเป็นของใหม่ที่มาประยุกต์ใช้ก็ดีก็จะไม่ทิ้งร่องรอยของ ความเป็นพุทธนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน น่าจะ เห็นนะครับองค์โตองค์ใหญ่มากมณฑปน่าจะประมาณสิบห้าเมตรสูง หน้ากว้างประมาณเก้าเมตรน่าจะได้ ในยะก็ได้ ขอพลังบารมีขององค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้ แผ่บารมีปกเกล้าปกเกศให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขมีผู้คนเข้ามาทั่วทุกสารทิศเพื่อที่จะมากราบไหว้สักการะบูชาขอพลังบารมีขององค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตจงแผ่ถึง ญาติธรรมของอาจารย์สมชายทั่วโลกแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกให้รับบุญร่วมกัน แต่นี้อยู่ในเขตบางขุนนนท์ แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อย นะครับก็ขอให้เป็นความสำเร็จให้แก่ทุกท่าน ทุกคนด้วยเถิดสาธุ